สวัสดีครับ วันนี้เป็นตอนสถาปนิกตอบคำถามการออกแบบโรงแรมตอนที่สี่นะครับ ก็ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่เป็นไร เราไม่สนใจนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าต่อนะครับว่าวิธีการออกแบบโรงแรมสมัยใหม่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ภาพที่เราต้องการแสดง เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะขออนุญาตเพิ่มรูปที่ทำไว้ ก่อนนะครับ เดินเตรียมไปละแต่ดันลืมไปรูปหนึ่งอ่ะได้ละ นะครับ ก็คือ ในระหว่างรอผมนั่งทำรูปไปด้วยนี้นะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ในห้องพักเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างมีนัยยะนะครับแล้วก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับ โรงแรมระดับสักสองดาวสามดาวเนี่ย มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ชัดเจนมากกว่าโรงแรมห้าดาว ก็คือเรื่องฝาตู้ นะครับ ก็อย่างตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็ยังมีฝาตู้อยู่เพราะว่าเป็น โรงแรมสักประมาณสามดาวกว่า นะครับอันนี้เป็นตู้ฝาตู้ที่ปิดตัวเก็บเสื้อผ้า แต่ว่าสภาพปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอย่าง อย่างเมื่อวานที่เล่าให้ฟังอย่างเรื่องตู้เย็นเนี่ยเริ่มฝาตู้เริ่มหายไปละ เพราะเขาคงเจอปัญหาว่าทั้งเรื่องของการระบายอากาศการบางการบำรุงรักษา แล้วก็ จะทำยังไงให้การระบายอากาศทำได้ดี ก็ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ฝาตู้เปลี่ยนไปกลายเป็นไม่มีฝาตู้นะครับ แม้กระทั่งชั้น ต่างๆนะครับอย่างชั้นวางทีวีนะครับ ใต้ชั้นวางทีวีเนี่ย ก็จะเห็นว่าเริ่มไม่มีบานฝาตู้ละก็จะเป็นชั้นโล่งๆหลายคนก็บอกว่าถ้ามันเป็นบ้านเนี่ยปัญหาใหญ่ของไอ้พวกชั้นแบบพวกนี้ก็คือเรื่องของการทำความสะอาด ก็ดูเหมือนไม่น่าดีเนาะเพราะว่าการบำรุงรักษาเราคุยกันว่าการออกแบบโรงแรมที่ดีคือต้องลดการดูแลให้น้อยที่สุดสำหรับแม่บ้านเพื่อ เพิ่ม Service Level Agreement ให้มากที่สุดแต่ปัญหาของ การเปิดโล่งๆนะครับมันจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีแรกก็คือว่าผมฉายให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวอย่าง ใช้ตัวอย่างนี้คุยไปก่อนแล้วกัน ก็ข้อดีอันแรกก็คือลดงบประมาณ เพราะฝาตู้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าฝาตู้นี่ค่าก่อสร้างค่อนข้างสูงนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวฝา นะครับที่เราจะต้องมีวัสดุมาทำให้แข็งแรงเพราะว่ามันมีการขยับตัวดังนั้นฝาต้องแข็งเผลอๆต้องแข็งแรงกว่าตัวตู้อีก อันที่สองก็คือมีบานพับนะครับก็จะเป็นบานพับถ้วยของอิตาลีที่เขาชอบใช้กันเพราะว่ามันเปิดแล้วมัน มันล็อกบานให้มันกางเก้าสิบองศาได้ พวกนี้มีราคาหมด แล้วก็ต้องมีมือจับ ต้องมีการออกแบบ เออรูปฟักของบาน จะต้องทำให้สวย มีกรอบที่แข็งแรง พวกนี้เป็นงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วสาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลง อย่างมีนัยยะสำคัญของการออกแบบโรงแรมให้ไม่มีฝาตู้ ไม่ใช่เรื่องพวกนี้หรอกครับ ไม่ใช่เรื่องการงบลดงบประมาณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีเรื่องของการลืมของทิ้งไว้เยอะมาก แล้วก็เป็นปัญหาว่าพอแขกเช็คเอาท์ออกไปแล้ว แล้วก็บอกว่าตัวเองลืมของไว้ที่ลิ้นชักอันนี้ ไว้ที่ตู้อันนั้น เพราะว่าตอนออกมาก็ลืมเปิดฝา ลืมเปิดบานดู ลืมเปิด ลืมเปิดลิ้นชักดู ก็เป็นปัญหาหนักมากอันหนึ่งของคนดูแล ดูแลโรงแรมนะครับ ต้องมานั่งให้แม่บ้านต้องมานั่งคอยเปิดตู้ทุกครั้งตอนเช็คเอาท์นะครับ ถ้าลืมเปิดตู้แล้วเกิดมีคนเช็คอินเข้ามาใหม่ ของอันนั้นอาจจะสูญหายนะครับ ไม่ได้เกิดจากแม่บ้านออกไป กลายเป็นแขกคนถัดมาใช้ไป ซึ่งก็เป็นเรื่องเหนื่อยนะครับของผู้ดูแล โรงแรมมากนะครับ ก็แทนที่แม่บ้านเข้ามาก็กวาดตาปึ๊บนะครับ ไม่เห็นอะไรไม่มีอะไรผิดปกติก็เช็คเอาท์ได้เลย ก็ต้องมานั่งเปิดฝาทีละบาน มีใครลืมของไว้ไหม ทำอุปกรณ์ข้างในพังไหม ฝาตู้ยังใช้ได้อยู่ไหม มีการไป เล่นอะไรสักอย่างพิเรนทำให้ฝาตู้พังหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ตัวฝาตู้หายไป เอ่อรูปที่มาฝากวันนี้นะครับ จะมีรูปสุดท้ายที่อยากจะมาฝากนิดนึงนะครับ ก็รูปนี้นะครับ อ่ะอันนี้ชอบมาก ก็คือ ปกติถ้าเราเข้าโรงแรมเนี่ยสิ่งที่เรามักจะต้องเห็นเสมอนะครับ โรงแรมก็ต้องจัดไว้ก็คือเขาจะมีเอกสารบอกว่า โรงแรมมีบริการอะไรบ้าง มี service อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการคิดค่าใช้จ่ายถ้าเราแอบไปเอา วัสดุหรือสิ่งของอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเอาเสื้อคลุมอาบน้ำไปผ้าเช็ดตัวไป เอ่อราคาของ พวกของกินของน้ำดื่มที่เขาแช่ไว้แล้วก็บอกว่า เอ่อเขาคิดราคานะราคาเป็นเงินเท่าไหร่นะครับก็จะมีแฟ้มสองแฟ้มนะครับแฟ้มหนึ่งอาจจะเป็นแฟ้มว่า การให้บริการของโรงแรมนอกเหนือจากห้องพักแล้วมีอะไรบ้างห้องอาหารอยู่ไหนฟิตเนสอยู่ไหนมีซาวน่าไหม สระว่ายน้ำอยู่ไหนบริการนวดตัวไหมมีสปาไหมบริการต่างๆว่างั้นเถอะ ซึ่งตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไปโชว์อยู่ในหน้าจอทีวีซะส่วนใหญ่ อย่างน้อยมันก็ต้องมีเอกสารนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มไม่มีกระดาษจดหัวจดหมายแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างถ้ายิ่งเป็นรีสอร์ทก็ยังยิ่งไม่ไม่มีการไปพูดถึงเรื่องกระดาษหัวจดหมายหรือ ซองซึ่งสมัยก่อนเราจะเขียนจดหมายกันอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาหายไปละ ก็ อันที่น่าสนใจก็คือเรื่องของประเด็นฝาตู้ อันนี้ก็ไม่มีฝาตู้นะครับ ก็จะเป็นลิ้นชักเฉยๆ ก็จริงๆตอนแรกเห็นรูปนี้ก็จะค่อนข้างหงุดหงิดใจ เพราะว่าไอ้ตัวแฟ้มกับตัวโฟลเดอร์ไอ้ตัวไอ้ ปกแฟ้มที่มันไว้ เก็บเอกสารเนี่ยมันยื่นยาวมาจาก ลิ้นชักไอ้จากช่องจากช่องที่เก็บ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนออกแบบออกแบบผิดหรือเปล่า คือ ดีไซน์ไว้ความลึกของช่องเนี่ยไม่พอ ทำให้พอแฟ้มเนี่ยมันยัดเข้าไปแล้วมันเลยล้นลงมา แต่มาคิดอีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นความตั้งใจก็ได้ ให้แฟ้มมันยื่นออกมา เพราะอะไร มันจะได้รู้ว่าแฟ้มอยู่ นะครับ มีแฟ้มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ แขกที่มาพัก มองปลาเดียวก็เห็นละว่ามีแฟ้มนะครับ ก็อาจจะต้องหยิบมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันก็มีทั้งสองนัยยะ ทั้งแง่ดี แล้วก็แง่ที่คิดว่าน่าจะออกแบบมาผิดหรือเปล่านะครับ เพราะจริงๆต่อให้เราดีไซน์ช่องนี้ให้พอดีกับแฟ้มเลย หมายถึงว่าแฟ้มพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะยัดเข้าไปพอดี ก็ ด้วยความลึกของช่องนะครับ แล้วก็การใช้สีแฟ้มให้มันสดนิดนึง ตัดกับตัวสีตู้ซึ่งมักจะเป็นสีดำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้มันตัดกันให้ชัด คนแขกที่มาพักก็น่าจะมองเห็นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องให้มันยื่นออกมา ก็ยังไม่แน่ใจนัก แต่ว่าก็เป็นรูปที่เอามาฝากนะครับ ว่าเป็นรูปที่น่าสนใจดี นะครับ ก็วันนี้จะเป็นการออกแบบโรงแรม ตอนที่สี่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าหัวข้อต่อไปเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วจะเอา ข้อมูลดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีนะครับ